สวัสดีครับพบกับผมและก็รายการอาสาหาเรื่องน่ารู้ครับรายการที่สร้างสรรค์และก็สรรหาและก็มอบความรู้ให้กับคุณผู้ชมถึงบ้านเลยทีเดียวครับเราพบกันนะครับทางททบ5เวลาดีๆ12นาฬิกา45นาทีแบบนี้นั่นเองครับอ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับสวัสดีค่ะและอาสาพาชิมของเราในสัปดาห์นี้ครับเราก็ยังอยู่นะครับที่สวนนะครับอวคาโดคุณแดงหรือว่าสวน อเวอรคาร์โดมิสเตอร์แดงนะครับที่อําเภอปากช่องนั่นเองนะครับต้องครับพี่เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวสอบถามนะครับพี่ตุ้ยนะครับแล้วก็พี่เจี๊ยบดีกว่านะครับว่าวันนี้เราจะทําอะไรบ้างครับพี่ตุ้ยครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะวันนี้เรามี3เมนูมานําเสนอจากสวนมิสเตอร์แดงอะโวคาโดนะคะกับค่ะเราอยากจะเริ่มกันเลยไหมครับเริ่มเลยครับพี่เมนูแรกของเราหิวแล้วหิวแล้วนะครับคุณอ่านน่าจะหิวแล้วนะครับผมค่ะงั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะเป็นเมนูแรกนะคะเป็นบุสตมอนิ่อะโวคาโดนะคะส่วนประกอบนะคะครับ เราใช้บูนี่นะคะในการทำอูสมอนยิงอโวคาโดของเรานะคะค่ะสะดวกและรวดเร็วมากครับพี่เพราะพี่เชียบเสร็จแล้วเสร็จแล้วใ่ค่ะอย่างนั้นเรามาทานเมนูแรกกันเลยนะคะเป็นอูดสปอนยิงอโวคาโดนะคะครับผมต้องบอกว่าเป็นเมนูที่แบบว่ามีประโยชน์นะครับแล้วก็รวดเร็วนะครับเหมาะสำหรับ ทุกๆเช้านะครับสำหรับเวลาเร่งรีบด้วยน้องๆเด็กๆก็สามารถทานได้นะครับผมเป็นแบบผลไม้นะครับผมให้เห็นกันชัดๆก่อนนะฮะตักขึ้นมาด้วยเลยคือเรียกว่าไม่ถึงหนึ่งนาทีก็เสร็จแล้วนุ่งว่องไวเพียงแค่มีอะโวคาโดของถ้าเราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนเมนูต่อไปนะคะจะเป็นสลัดอะโวคาโดนะคะซึ่งเป็นสลัด ที่มีส่วนผสมค่อนข้างเยอะนะคะสายสุขภาพนะคะจะรู้เลยว่าสลัดนี้เป็นสิ่งสําคัญนะคะเราใช้บูนี่ในการทํานะคะวันนี้นะคะครับส่วนผสมของเรามีอะไรบ้างคะพี่เสียเริ่มจากโอโคโดใช่วโค่ะหอมใหญ่กะเล่อเทศิมหวานค่ะ เบเตอร์ชีสแตงกวาบริกตีฟ้าผักชีนิดหน่อยผักชีเกลือพริกไทยน้ำมันมะกอกแล้วก็มะนาวมะนาวนะครับผมอ่ามีเหตุผลไหมครับว่าทำไมเราถึงต้องใส่อะโวคาโดไว้สุดท้ายเลยเเขาจะไได้ม่ลอ๋อจะได้ไม่เละเพราะเราต้องไปคลุกนะฮะตลอดนะฮะค่ะอืมก็คือต้องหมดครับถ้าวางเป็นหมดแน่นอนครับผมทรงแบบสวยมากเรียบร้อยนะควค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับเมนูที่2นะคะสลัดอะโวคาโดนะคะโอ้โหสีสันเป็นไงครับผมน่าทานมากเลยครับพี่ใจเย็นค่ะรอสักูนะคะราอีกเมนูนึงค่ะใจเย็นๆนะครับผมใจเย็นๆนะครับพี่ตุ้ยบอกใจเย็นๆเพราะว่ายังมีอีกแน่นอนใช่ไหมครับผมอะไรเอยเมนูสุดท้ายของเรา แล้วก็ต่อด้วยเมนูที่3นะคะเป็นสมูุสตี้อะโวคาโดนะคะเป็นทานเล่นๆนะคะทานเล่นระหว่างวันระหว่างวันเลยนะคะโดยส่วนประกอบในวันนี้นะคะเราก็ใช้พระเอกของเราเช่นเดิมก็คือบรูนี่เราจะมีส้มนิดหน่อยนะคะเนื่องจากว่าเพื่อเพิ่มรสชาติก็จะมีนมสดเกลือนิดหน่อยนะคะเดี๋ยวเชิญพี่เจบคุกกิ้งให้เราดูในวันนี้นะคะเชิญชาค่ะการทานี่คือก็ง่ายๆเหมือนเดิมเหมือนเมนูทุกเมนูของอะโวคาโดเราจะพยายาม ให้มันง่ายๆนะคะรวด,ดเร็วนะคะเหมาะสำหรับสาวๆบูนี่นี้เขาจะมีความเหนียวความมันความหวานอยู่ในตัวนะคะเพราะนั้นเป็นสายพันธุ์ที่ทานได้เลยนะคะ,คะเป็นเราพัฒนาสายพันธุ์นะคะใช้เวลาประมาณ10ปีพัฒนาสายพันธุ์เพื่อให้เป็นอะโวคาโดสำหรับทานได้เลยนะคะเพื่อความกลมกลม่อมนะคะเพราะนั้นไม่จำเป็นต้องใส่น้ำผึ้งนะคะไม่จำเป็นต้องราดนมนะคะ สามารถทานได้เลยอร่อยเขาเรียกว่ามีความอร่อยในตัวของเขาเองนะครับผมใช่ค่ะเดี๋ยวเราไปชิมกันดีกว่านะครับว่ารสชาติของเขาจะเป็นอย่างไรนะครับผมค่ะเดี๋ยวเราไปร่วมกันชิมทั้ง3เมนูสําหรับวันนี้เลยนะคะครับค่ะ แล้วตอนนี้นะครับก็ถึงเวลาที่เรารอคอยแล้วครับอัานดีครับว่าผมจ้องแล้วครับถึงเวลาที่เราจะได้กินสักทีนะครับผมอ่าอีต้องเริ่มจากเมนูแรกของเราก่อนเลยนะครับผมนั่นคือตัว Good Morning อะโวค do นะครับเสียงต้องมาด้วยนะพี่มาเลยอ้ยค่ะนี่นะครับอะโวคาโดเน้นๆแบบนี้เลยแต่ใครอยากจะลองทานต้องมาที่สวนนะฮะสดๆจากสวนเลยนะฮะของมิสเตอร์แดงอะโวคาโดนะครับ เออเป็นแงเป็นแงโอ้โหขอบคุณครับพี่ผมจ้องมานานตั้งแต่เมนูแรกแล้วครับมันแล้วก็มีความเหนียวนะครับผมแล้วก็มีความหวานของตัวน้ำผึ้งนะครับแล้วก็มีความอร่อยนะฮะมาเพิ่มความนัวไปกับนมด้วยนะฮะครับอร่อยเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็ถือว่าเป็นเมนูที่ รวดเร็วแล้วก็มีประโยชน์สําหรับอาหารเช้านี่แจ๋วเลยทีเดียวนะครับน้องๆเด็กๆเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ทําให้ทานตอนเช้าก็ดีมากในเรื่างนี้นะผมก็ชิมหมดไปแล้วครับครับผมหมดไปแล้วค่ะรวดเร็วว่างไวมากเลยในเรื่อครับเรื่องกินไะงั้นเราไปเมนูที่2ต่อเลยดีกว่านะครับผมเมนูที่2เลยนะคะเป็นสลัดอะโวคาโดนะคะครับผมอืมชีสด้วยชีสด้วยนะคะเป็นสลัดที่กรองกรอบนะคะมีความเปรี้ยวความเผ็ดนะคะมีความมันความหว นะคะอือค่ะอืมรสชาติเป็นไงบ้างคะพูดไม่หอกเลยครับเพราะว่าอร่อยมากนะพี่รู้สึกกินไปรู้สึกแบบมีชีวิตชีวาโอเคสมมติว่ายังไม่ทำอะไรเลยพอมาลองทานเนี่ยมีชีวิตชีวาเพราะรสชาติเขาจะมีหลักรสหลักหลักหลักสไตล์เลยครับจัดจ้านในย่านปากช่องจริงครับอะบุญดีีค่ะเอ่อเพิ่มส่วนผสมไปก็ได้นะครับหรือว่าจะลดอันไหนลงที่เราไม่ชอบก็ได้นะค่ะ ก็ถือว่าเป็นเมนูที่ค่อนข้างง่ายและก็มีประโยชน์นะะมีประโยชน์มากๆครับหมดอีกแล้วครับครับผมแล้วนะคะขาดไปสองเมนูคุณหันหมดอีกแล้วนะคะคผมเมนูที่3กันเลยนะคะครับ เมนูนี้ก็คือสมูทตี้นะคะค่ะโอ้ได้สมูทตี้เมื่อกี้เป็นกับแก้มกับสมูทตี้เหละครับผมให้ฟังดูกับกินเป็นกับแก้มฟังดูแปลกๆไย่างกันไปดูนะแต่มันแต่มันรู้สึกคุ้นเคยคุ้นเคยคุ้นเคยอันนี้เป็นสมูทตี้นะครับผมที่มีอะโวคาโดนะครับมีส่วนผสมด้วยนะครับผมมีมีส้มนิดหน่อยนะคะมีส้มด้วยนะครับมีนมอ่ะคุณอันเป็นไงในทีมดีสิ เหมือนทาน<อ>ครอ <c oughs> ใช่จุดนี้ <c oughs> อคองพอครับแล้วก็เหมือนเหมือนทานอะโวคาโดอ่ะกินอะไรมาหมดเลยครับอืตั้งแต่กลือนลงไปเนี่ยก็รู้สึกถึงอะโวคาโดด้วยนี่ใครใครก็สามารถทานได้นะครับผม <c oughs> ก็ถือว่าเป็นเมนูทานเล่นที่มีประโยชน์นะสำหรับใครที่แบบว่ามนนรู้จะกินน้ําอะไรนะครับก็สามารถสั่งทา,งทางแบบนี้ได้หรือว่าจะทําเองก็ได้นะครับให้ชิมกัน3าอย่างแต่ทาไมมีตรงนี้ด้วยคืออะไรครับผมอ่าค่ะขอแนะนํานะคะค่ะ อันนี้คือชานะคะชาจากเมล็ดอะโวคาโดนะ,ะนะคะค่ะ,มะเมล็ดอะโวคาโด<ช>อย่างนี้แหละครับผมจริงๆแล้วอะโวคาโดเราสามารถใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วนเลยนะคะเพอราะ t a อะโวคาโดนี้นะคะจะมีะสิ่งสําคัญก็คือว่าช่วยในเรื่องของลดคอเลสเตอรอลนะคะช่วยในเรื่องของระบบเรื่องของหัวใจนะคะเรื่องออของลดไขมันต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นเราจึงนํามาผลิตเป็นชาอะโวคาโดจากเมล็ดนะคะนี้นะคะ ซึ่งตรงนี้เราก็เรียกว่าเป็นสินค้าที่ต้องพีออเดอร์นะคะพี่เจมส์ต้องใช้เวลาในการทำนะคะค่ะอยู่ตรงหน้าผมแล้วนะฮะขออนุญาตนะครับตัดหน้าคุณเลยนะครับคุณหนานะครับผมพคุณห่านทำท่ายืดยักผมไม่ได้ผมเก็บผมขอจับก่อนเลยนะครับเป็นการจองนะฮะนี่ครับผมนี่แบบนี้เลยนะฮะขอชิมก่อนนะครับผมก็คือเหมือนใส่ลงไปก็ละลายกับน้ำได้ได้เร็วด้วยใช่ไหมพี่ทั่วไปเลยนะคะค่ะ มันจะเป็นมีรสชาติเฉพาะของเขาบอกไม่ถูกอะแต่ว่าคือเาเรียกว่าเป็นชาที่มีเอกลักษณ์ดีกว่ามีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะครับแล้วก็ทานยำเช้าอะไรเงี้ยครับยำบายำเย็นอะไรเงี้ยมันก็สามารถทานได้นะฮะที่สําคัญมันก็มีประโยชน์ด้วยนะครับผมโอเจ๋งมากๆเลยจดียๆนะฮะก็อยากจะให้พี่เจี๊ยบพี่ตุ้ยช่วยฝากถึงสวนมิสเตอร์แดงอะโวคาโดหน่อยครับค่ะนะคะก็วันนี้นะคะ เรานะคะมีหลายสายพันธุ์นะคะในสวนมิสแดงอะโวคาโดซึ่งอยู่ที่ปากช่องนะคะ,ะสวนของเราก็จะมีตั้งแต่บูนี่นะคะมีในส่วนของปากช่องก็เ้านะคะมีไข่มุกดำนะคะมีเฟอร์เต้นะคะแล้วก็สุดท้ายคือปีเตอร์เลนะคะซึ่งขอเชิญที่สวนมิสแดงอะโวคาโดหรือสวนคุณแดงที่ปากช่องได้เลยนะคะคือปากช่องนะคะจะะคังหวัดนครราชสีมาค่ะที่สวนของเรานะคะจะมีตั้งแต่ราคาจาก50บาทจนถึง 499แลอยเ้ากมีหลายเกด์ข<ช>ายราคาม,มากมายคะใช่ค่ะคือเข้าถึงได้ทุกคนเข้าเข้าถึงได้ทุกคนนะคะเราขายทั้งหน้าสวนแล้วก็ ใครไม่สะดวกมาที่ปากช่องก็สามารถหาซื้อทานได้ที่ห้างสามารถติดต่อได้ที่นะคะของเบอร์ตุ้ยนะคะ0949658625นะคะหรือที่เพจมิสเตอร์แดงอะโวคาโดปากช่องนะคะก็สามารถที่เข้าไปดูรายละเอียดได้นะคะแล้วช่วงนี้นะครับผมก็ต้องขอบคุณนะครับพี่ตุ้ยนะครับแล้วก็พี่เจี๊ยบด้วยนะครับแล้วก็พี่พี่แดงนะครับที่คอยเขาเรียกว่าช่วยเราอยู่นะครับและหลานนั่นเองนะครับผมขอบคุณมากเลยนะครับผมขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับวันนี้มาลัง สาเมนูให้กับเราด้วยนะคะที่มาเยี่ยมชมสวนในวันนี้ครับผมกงขอบคุณมากค่ะครับแล้วช่วงต่อไปเนี่ยจะมีอะไรที่น่าสนใจเนี่ยอย่าลืมติดตามชมนะครับ